ดะงนั้นคนเราพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนว่าให้ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมคือเชื่อต่อการ,รกระทำของตัวเองตนทำกรรมสิ่งใดกรรมนั้นก็ย่อมติดตามตนไปตนทำบุญบุญก็ย่อมติดตามตนไปตนทำบาปบาปก็ติดตามตนไป ไม่มีผีสางนางไม่ไม่มีข้อเข็นเอ็นต้องอะไรมาทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอดูหมอเราอืมใน้นึกว่าการเจ็บป่วยมีอยู่สองประการประการหนึ่งคือเจ็บป่วยด้วยอ่า วิบากกรรมที่จะทำมาแต่ก่อนมันตามอำนวยพลประการที่สองเจ็บป่วยด้วยดินฝาอากาศแปรปรวนร่างกายอุณหภูมิในร่างกายนี่อ่อนแอสู้ไม่ได้สู้ดินฝาอากาศไม่ได้ก็เลยเป็นไข้เป็นเนาาปวดหัวปวดท้องท้องร่วงท้องเดินหมู่นี้แหละ ถ้าหาว่าเข้าใจความเป็นไปของร่างกายสองประการนี้แล้วก็ไม่ต้องไปดิ้นรลนหาหมอดูมอเราอะไรละเพราะว่าการกระทาของคนเรานี่นะไม่ใช่มันศูนย์ไหนนะเมื่อเราทำสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นก็ติดตามไปแต่มันไม่มีตัวเรื่องมันนะ ถ้ามันเห็นตัวมันเหมือนเสือนี่มันน่าจะกลัวเดือดร้อนเน,นี่ยอืมอี่มีทำกรรมชั่วลงไปแล้วก็เฉยก็สบายสบายอยู่ออไม่เห็นกรรมชั่วมันให้ผลเป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนน้นอย่างนี้ <c oughs> คนเรามันชาใจตรงนี้แหละอืม ตรงนี้ทำกรรมชั่วแล้วกรรมชั่วไม่ไม่ให้ผลสบายสบายไปแท้ที่จริงแล้วบุญก็ดีบาปก็ดีมันให้ผลตามการตามเวลาไม่ใช่ว่ามันต้องเลือกการได้ว,ว่าไม่ใช่มันให้ผลตามการตามเวลาท่านหลวงพ่อมาไว้ในหนังสือพระไกรปิฎกนะ อุปมาไว้เรื่องกรรมที่บุคคลกระทำลงไปนี่นะหมายถึงกรรมชั่วอุปมาไว้เหมือนกับสุนัขไล่เนื้อสุนัขไล่เนื้อนี่มันทันตอนเช้ามันก็กัดตอนเช้ามันทันตอนเที่ยงวันมันก็กัดเที่ยงวันมันตามทานตอนเย็นมันก็กัดตอนเย็น อ,อันนี้ฉันใดกรรมที่คนเราทำแล้วเมื่อมันยังมีมันยังไม่มีโอกาสให้ผลมันก็ดูเหมือนดีไปเหมือนสุนัขไล่เนื้อในขณะที่สุนัขเิีงไล่เนื้อไปไม่ทันเนื้อมันก็สบายไป แต่เมื่อสุนัขมันติดตามไปเป็นทันเนื้อเมื่อไรแล้วมันกัดเนื้อก็เจ็บแล้ววันนี้นะเกิดทุกขเวทนาอืมทันใดคนเรานี่ก็อยาไปประมาทจั่าเราอยู่สบายๆนี่นึกว่าไม่มีกรรมมีเป็นอะไรมาตามสนองก็ได้สนุกสนานล่าเริงบันเทิงไปอืม ไม่ได้ภาวนาไม่ได้พิจารณาให้รู้แจ้งในในกรรมในผลแห่งกรรม,มเมื่อเวลากรรมเวรที่ทำมานะั้มันตามมาทันมันให้ผลเมื่อไรก็ได้รับทุกขเวทนาเมื่อนนัานเหมือนอย่างที่เราให้ฟังมาเราเอาแม่ไปปล่อยนี่นะกรรมเวรนั้นมันยังให้ผลอยู่ถึงสามปีอืม สามปีนี่โวยไม่หาความสุขไม่ค่อยได้เลยมีแต่ทุกข์ทนทรมานอเวลากรรมนั้นมันหมดอายุลงแล้วเราภาวนาและอุทิศส่วนกุศลให้แม่โซนันแล้วกรรมนั้นมันก็เบาลงเบาลงชั้นอาหารก็ไปธาตุย่อยเข้าไป ในที่สุดไม่ไม่ได้นอนหลงวิวาไม่ได้สันหยุกทั้นยาอะไรมันหายไปเองมันอืมเมื่อมันหายไปเองนะก็ได้รับความสบายไม่ไม่กวนกระวายแล้ววัานี่ที่แรกก่อนนั้นก็เข้าใจว่าจะเป็นโรคกระเพาะโรคล,ลำไส้นรือว่าจะเป็นโรคกระเพาะลำไส้เรื้อรงังเมื่อเวลา รมเมนหมดไปแล้วมันก็ปกติมันก็ไม่มีอะไรมารบกวนท้องไส้กระเพาะอาหารเขาได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมเจริญสมถะวิปัสสนา <c oughs> ข้อนี้จึงสมด้วยพุทธภาสิตทธิยกขึ้นเบื้องต้นนั้นว่า สุขขอปัญญาอุตชโยผู้ใดสั่งสมบุญจมลำมาซึ่งความสุขทุกขขอปาปสา,าอุตชโยผู้ใดสั่งสมบาปย่อมลำมาซึ่งความทุกข์ดังนี้ก็สมกับเรื่องราวที่เราให้ฟังมานั่นเนองกรรมบางอย่างเมื่อก็ให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ กำบางอย่างมันก็ให้ผลในชาติหน้าต่อไปมันเอาแน่นอนไม่ได้นะฉะนั้นอย่าอย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าตนข้าปลาข่าเป็ดข่าไกล่ลงไปต้มแกงกินเราสบายดีไม่เห็นมันเป็นอะไรอะ่ะไม่เห็นบาปกรรมเวรมันตามสนองอะไรอะ่ะเลยนึกว่า บาปกรรมที่ตนทำนั้นไม่มีผลไม่ให้ผลเนี่ยเรียกว่าเข้าใจผิดไปบัดนี้เราทุกคนที่มานี่คงจะได้ฟังเทศบ่อยๆพระท่านคงชี้แจงให้ฟังคงจะเห็นแจ้งเรื่องกรรมเรื่องผลแห่งกรรมมาแล้วอันนี้หลวงปู่มาอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปอีก เพื่อให้แน่นอนอการที่เราทำบุญกุศลคือทำความดีไม่ทำชั่วไอบุญกุศลให้ผลให้ผลทางจิตใจไม่ให้ผลทางร่างกายส่วนร่างกายนี่กรรมเก่าที่ทำมาในชาติก,ก่อนมันให้ผลให้เข้าใจ ส่วนกรรมใหม่ที่ทำนี้ให้ผลทางด้านจิตใจเมื่อทำบุญกุศลแล้วจิตใจก็เบิกบานผ่องแผ้วโคงกันข้ามแล้วทำบาปลงไปแล้วจิตใจเศร้าหมองคุณมัวไม่ไม่ฟอดโป่งเนี่ยเป็นคู่กันเรื่องบุญกับบาปเเบง